กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปแถวแถวมหาชัยค่ะ ไปติดตามความพยายามในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานพม่า รวมไปถึงการพัฒนาอนาคตด้านการศึกษาของลูกหลานของพวกเขา และเรายังมีประเด็นนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์ของแรงงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครมาฝากด้วยค่ะ
การเปล่งเสียงอย่างพร้อมเพรียงของเหล่าแรงงานข้ามชาติ ที่แสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประกอบกิจการงาน รวมทั้งการแสดงสถานภาพของพวกเขาในฐานะแรงงานที่พึงได้รับสิทธิบริการขั้นพื้นฐานเช่นเดียวกันกับประชากรผู้เป็นเจ้าของประเทศ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอุตสาหกรรมในภาคต่างๆของประเทศไทยที่ขับเคลื่อนไปนั้น โดยเฉพาะอุตสาหกรรมประมงทะเล ในภาคของการปฏิบัติส่วนใหญ่ล้วนมาจากแรงงานข้ามชาติ อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันมีแรงงานข้ามชาติอาศัย และใช้ชีวิตในฐานะแรงงานอยู่ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 คน ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และยังมีที่กระจายตัวออกไปในภาคของแรงงานในด้านอื่นๆ ตามจังหวัดต่างๆ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2555 การเดินทางมาถึงของนางองซานซูจีผู้นำพรรคฝ่ายค้านพม่า นอกเหนือจากนัยสำคัญทางการเมืองอื่นใด แต่ยังนำพาซึ่งขวัญและกำลังใจ มาสู่พี่น้องแรงงานข้ามชาตินับหมื่นนับพันคนที่มารอต้อนรับ และส่งต่อไปถึงอีกนับแสนคนที่ยังคงต่อสู้ดิ้นรนในการทำงาน และแน่นอนผลพวงหลังการกลับไปของหัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย นั่นคือสิทธิในการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพให้กับแรงงานข้ามชาติในมหาชัย และไม่ใช่เพียงแค่สิทธิพื้นฐานในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข เรื่องการจัดการด้านการศึกษาก็เป็นสิ่งที่พวกเขาตระหนักและให้ความสำคัญไม่แพ้กัน จากความตั้งใจของเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ ที่มองเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาของลูกหลานแรงงาน ที่เติบโตและใช้ชีวิตในประเทศไทยทำให้วันนี้เหล่าบรรดาเด็กๆลูกหลาน ได้มีสถานที่สำหรับศึกษาวิชาความรู้ ควบคู่ไปกับการศึกษาในความเป็นมาของพวกเขา ในรากเหง้าของวัฒนธรรม
ทำไมคิดว่าถึงมีโรงเรียนอันนี้ขึ้นมาก็คือว่าแรงงานเนี่ยอาจจะอยู่ประเทศไทยไม่นานนะคะสุดท้ายแล้วพวกเราต้องกลับบ้านแน่นะคะต้องกลับบ้านพวกเราเพราะฉะนั้นลูกหลานอยู่กับเรานะคะถ้าเกิดว่าอยู่กับเราแล้วได้เรียนหนังสือพม่าที่นี่แล้วเวลาเรากลับได้ไปต่ออีกลูกเราก็จะได้แบบ จะได้มีการศึกษาเท่าเทียบกับเด็กทั่วไปในประเทศพม่าและในประเทศไทยอะค่ะค่าใช้จ่ายก็คือสมัครครั้งแรกเนี่ยเราคิด500 บาทนะคะหลังจากนั้น ค่าอาหารนะคะค่ารถรับส่งเราไม่คิด 500 บาททั้งปีค่ะ เงินเหล่านี้เราก็จะได้มาจากแรงงานข้ามชาติที่ทำงานอยู่ในพื้นที่มหาชัยในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สมัยผมอะ หนังสือนี่ไม่รู้เรื่องเลยครับ ถ้าทำได้เลยประมาณ100 คนเนี่ยอาจจะต่อได้ อ่านหนังสือได้ประมาณแค่20 คน แต่สมัยนี้ยังไงรุ่นหลังเราอ่ะมันต้องเป็นหนังสือทุกคนครับ ก็เลยเนี่ยแหละเราก็มาชวนร่วมกันปรึกษากับหลวงพ่อเสร็จแล้วเราก็มาตั้งโรงเรียนที่นี่ครับน้องๆพวกนี้ก็เรียนทั้งภาษาไทยภาษาพม่าภาษาอังกฤษ ครับ หลายๆอย่างครับ
อ้าวเด็กลูก คนมอญคนพม่าชาวต่างด้าวน่ะเดินไปเดินมาวิ่งมาขอข้าวขอแกงกิน แล้ววันหน้าจะทำไงเนี่ยไม่รู้หนังสือ เอาไปขอโรงเรียนให้มันได้เรียนหนังสือไทยไปเถอะ ไปเรียนอยู่20 กว่าคนแล้วยังเหลือตั้งเยอะแยะทำไง เอ๊จะทำไงก็คุยพ่อกับแม่เขารู้กันมั่งไม่รู้ก็มั่งสื่อกันไปสื่อกันมาให้เด็กไปเรียนให้เด็กไปเรียน อย่างนั้นจะได้ไม่เป็นภัยไม่เป็นอะไรเป็นเศษสังคมในวันหน้า และยิ่งตอนนี้อะไร เขาเรียกว่าอาเซียนกำลังจะเปิด แต่ประเทศไทยเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ตื่นตัวอะไรเลยมันไม่ได้อะ ทำยังไงเด็กจึงได้เรียนนึกในใจทำยังไงเด็กจึงจะได้เรียน สิ่งเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากประชาชน มาจากชาวบ้าน ช่วยๆกันแต่เพียงว่าเรากระจายงาน ช่วยเหลือสังคมไปให้ได้ ยังมีอีกหลายท้องถิ่น เพราะในจังหวัดนี้มาก มากแต่ยังไม่ค่อยมีสถานที่เรียนเนี่ยจะ ก็เลยเห็นความสำคัญตรงเนี้ย จะเป็นเด็กศาสนาไหนก็ช่างมันเถอะ ไม่ต้องเอามาแบ่งกัน แต่เห็นว่ามันเป็นเยาวชนที่จะต้องสืบทอดเชื้อสายจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายวันข้างหน้าเป็นทรัพยากรของประเทศชาติต้องให้มีความรู้
มือทั้ง 7 ที่เกาะเกี่ยวกัน หมายถึงประเภทอุตสาหกรรมที่เป็นสมาชิกทั้ง 7 ภาค ดวงอาทิตย์สีแดง แสดงถึงสัญญาณแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตราชูที่หมายถึงความยุติธรรมและความเสมอภาค และท้องทะเล อันหมายถึงอุตสาหกรรมประมงทะเล ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่เริ่มก่อตั้งเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ ในการประชุมใหญ่สามัญที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ก็เพื่อเป็นการชี้แจงถึงผลงานและภาพรวมที่ผ่านมาในปีก่อนหน้า
ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကနေအခုဒီနေ့အထိအစည်းအဝေးလုပ်တဲ့အထိလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ် ကြီးမား တဲ့လှုပ်ဆောင်ချက် လှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ်။
ในการประชุมครั้งนี้มีวาระชี้แจงใน 2 กรณีคือ
အဲ့မှာတော့ အဓိက ကတော့ ဒီ
การยื่นข้อเรียกร้องในการขยายเวลา
ရွှေ့ပြောင်း အလုပ်သမား နဲ့ ပတ်သက်တဲ့
โครงการกองทุนส่งแรงงานข้ามชาติกลับบ้าน
ဒီ အရေးကြီး ဆုံးကိစ္စ ကထိုင်းအစိုးရ ကသတ်မှတ်လိုက်တဲ့
และติดตามผล
ကောင်း ထုံးစုံကပ် လို့ခေါ်တဲ့ အိမ်မြန်ကိရန်ပုံငွေ နဲ့ပတ်သက်ပြီး မှဒီ
กรณีที่ทางกลุ่มได้เขียนข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี
NGO အဖွဲ့အစည်းတွေနောက်က
2012 ในการต่ออายุใบอนุญาตการทำงานในประเทศไทยให้กับแรงงาน
ဒီ မဟာချိုင်ဒေသ မှာရှိတဲ့ ကုန်သည်များအသင်း ဥက္ကဋ္ဌတွေ နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးမှဒီဥပဒေကမလျော်ကန်တဲ့အတွက်လုပ်သားအားလုံးနဲ့မသိလျော်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီဥပဒေကိုပြန်လည်ပြင်သိမ်းပေးဖို့တောင်းဆိုနိုင်ခဲ့တယ်။အဓိကကတော့ဒီရွှေ့ပြောင်းလုပ်သမားတွေအသင်း သားရောအသင်း သားမဟုတ်တဲ့
ตอนนี้สถานการณ์ของแรงงานข้ามชาติในส่วนที่มีปัญหาหลักเลยก็คือหนังสือเดินทางและใบอนุญาตการทำงานครบกำหนด 4 ปีแล้ว
ရွှေ့ပြောင်း လုပ်သမား မှန်သမျှ အလွန်ကျင်ဆုံး စန္ဒ ကတော့ ဒီ ၄ နှစ်ပြည့် ပြီး ဘယ်သို့ ပဲပုံ မြန်မာ နိုင်ငံသားတွေကဆက်လက် ပြီး မှဥပဒေရ လှုပ်ဆောင်ရ မယ်။
ซึ่งในเร็วๆนี้ทางเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ
နောက် အိမ်ကိုဘယ်လို ပြန်ရမလဲဘယ်လို နေပြီးဘယ်လိုပြန်လာရမလဲ နောက်သူတို့
เครือข่ายสมานฉันท์แรงงานไทย
ပေး သွင်းထားတဲ့ ပကံစခွန်နဲ့ ပတ်သက် တဲ့ခံစား ခွင့်တွေဘယ်လို ခံစားရ မလဲဆိုတော့ဒါအသိကျင်နေတယ် အလွန်ကျင်ဆုံး စန္ဒအဲ့ဒါ အဲ့ တော့ဒီ 6လပိုင်း တရက်နေ့ကျလို့ ရှိရင်အလုပ်သမား
สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ และมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อการพัฒนา จะมีการจัดเวทีให้ความรู้ให้กับแรงงานข้ามชาติถึงการทำความเข้าใจในเรื่องนี้
ဟို ရာနဲ့ ရှိတဲ့အလုပ်သမား တို့စုဝေး ပြီးမှ ဒီ အလုပ်သမား သမဂ္ဂ အဖွဲ့ချုပ်တွေ နိုင်ငံတကာ NGO အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးမှသူတို့ကိုအသိပညာပေးပွဲကျင်းပမယ်။
อ๋อปัญหาที่จะตามมาเนี่ยมีเยอะมากเลยค่ะอย่างเช่นหนังสือเดินทางหมดอายุไปแล้วเนี่ยอาจจะถูกเจ้าหน้าที่รัฐขูดรีดกับแรงงานนะคะแล้วก็อาจจะถูกนายจ้างหรือว่านายหน้านะคะที่ยังไม่เข้าใจเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยยังไม่มีการออกเขาเรียกว่าอะไรอะประกาศอย่างชัดเจนว่าจะทำยังไงกับแรงงานที่ครบ4ปีจะไปทำในชายแดนหรือว่าจะทำในประเทศไทยหรือว่าจะกลับไปพักให้แรงงานเนี่ยหยุดพัก3ปีหรือ1เดือนนะคะตอนนี้ก็มีแรงงานบางส่วนเนาะที่เอาพาสปอร์ตเล่มเก่า ทิ้งแล้วก็ทำเล่มใหม่มาในราคา 15,000 บาท ก็จะทำให้แรงงานเนี่ยเสียสิทธิประกันสังคมที่ตัวเองพาเข้ามาประมาณ2ปีหรือ3ปีอะค่ะถ้าเกิดการเปลี่ยนเล่มใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่หรือว่ารหัสทุกอย่างก็จะเปลี่ยนใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นที่เจ้าหน้าที่ประกันสังคมเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรตามรหัสหรือว่าตามเลขทะเบียนของเขาอยู่แล้วถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยสิทธิ์ตรงนี้เขาก็อาจจะไม่ได้แล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ประกันสังคมหรือว่าหน่วยงานประกันสังคมหรือว่าหน่วยงานจัดหางานอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นทางพม่าหรือว่าทางไทยเรายังไม่เห็นใครออกมาพูดหรือว่าออกนโยบายให้ชัดเจนนะคะว่าจะทำยังไงกับแรงงานที่ครบ4ปี ก็อยากให้ทางรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลพม่านะคะออกมาตรการที่ชัดเจนออกมาเลยว่าจะทำยังไงกับคนที่ครบ4ปีแรงงานที่ครบ4ปีนะคะคือตอนนี้ทำงานไปแม้กระทั่งตัวนายจ้างเองหรือว่าบริษัทเองเขาก็มีการกังวลเพราะเขาก็ไม่ได้ข่าวอะไรเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็มีนายหน้าบางส่วนที่เอาข่าวที่ไม่ได้เป็นความจริงอย่างเงี้ยค่ะไปหลอกแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองรัฐบาลเนี่ยมีบทบาทนะคะที่จะออกมา พูดคุยหรือว่านโยบายให้ชัดเจนสำหรับเรื่อง4ปีอะค่ะ
ความมุ่งมั่นในการทำงานและความมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อสิทธิและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างน้อยก็สำหรับเฉพาะในช่วงเวลาที่พวกเขาได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้ ในฐานะแรงงาน ในฐานะผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม หากในอนาคตข้างหน้า ประตูอาเซียนได้ถูกเปิดออกไปผลดีที่ทุกฝ่ายคาดหวังไว้อาจจะปรากฏ แน่นอนว่าย่อมเป็นสิ่งที่ดี ดีสำหรับแรงงาน ดีสำหรับทั้ง10ชาติสมาชิก ดีสำหรับเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม แต่ภาพรวมขนาดใหญ่ที่กว้างกว่าเดิม ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้เอง ทำให้มีความกังวลก่อตัวขึ้นตามมาเช่นกัน เป็นความหวาดหวั่นว่าการที่แรงงานนั้นจะถูกละเมิดย่อมอาจมีมากขึ้น ประกอบกับความสับสนในความไม่ชัดเจนในสิทธิของพวกเขาเอง แรงงานการขับเคลื่อน แน่นอนว่าสองสิ่งนี้ไม่อาจแยกออกมาจากกันได้ และการทำให้เห็นถึงความสำคัญและความสัมพันธ์กัน ระหว่างสองสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นยิ่ง ซึ่งหากเรามีความเข้าใจในความหมายและความสำคัญของทั้งสองสิ่งนี้แล้ว เราจะเข้าใจ เห็นใจ ให้เกียรติ เคารพ และยอมรับ ในสิทธิซึ่งพวกเขาพึงมีและพึงได้รับ
การเปิดเสรีด้านการค้ารวมถึงการพัฒนาประเทศของพม่าอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้หลายฝ่ายกังวลกันว่าเมื่อเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว จะมีแรงงานจำนวนไม่น้อยเดินทางกลับไปทำงานยังประเทศของตัวเอง ซึ่งมาตรการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาในประเทศไทยนะคะ เป็นอีกหนึ่งในสิ่งจูงใจที่จะทำให้พวกเขาทำงานอยู่กับเราที่นี่ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามพลวัตอาเซียนกันค่ะ